สวัสดีครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะมาดูโปรแกรมหลังจากที่วัวคลอดลูกออกมาแล้วนะครับ ภายใน หนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำการล้างมดลูกนะครับ พร้อมกับฉีดยา บำรุงสามตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ถ่ายพยาธิ แต่งกีบ นะครับอันนี้ก็คือเตรียมความพร้อมทั้งหมด ก่อนที่จะทำการ ผสม เทียม นะครับเพื่อให้เปอร์เซ็นต์การติดสูงขึ้น ทีนี้มาดูตัวยามั้งครับที่เราฉีดอะไรไปบ้าง นะครับ
นี่ก็จะเป็นการเอาวัวเข้าซองนะครับเพื่อจัดเตรียมทุกอย่างในซองนี้โดยหมอบอยนะครับ คือตัวซองนี้เนี่ยเราจะแต่งกีบนะครับ ล้างมดลูกโดยใช้ยาชื่อว่า เพนโนไมซินนะครับ แล้วก็พร้อมกับฉีดยาบำรุงเสร็จในซองนี้ทั้งหมด นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวยากันนะครับ
เนี่ยครับตัวยาก็จะมีอยู่สี่ตัวนี้นะครับ เป็นวิตามิน เอ ดี สาม อี คาโตซาน แล้วก็วิตามิน E นะครับตัวนี้อย่างละยี่สิบซีซีนะครับ ส่วน ไอโวเมก เอฟ ตัวนี้เป็นยาถ่ายพยาธินะครับฉีดแค่ครั้งเดียว สิบซีซี ส่วนสามตัวนี้ ฉีด ทุกเจ็ดวันจำนวนสี่เข็มนะครับ ครั้งละยี่สิบซีซี นะครับ ย้ำนะครับฉีดสี่ครั้งนะครับห่างกันทุกเจ็ดวัน แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะครับนี่ก็เป็นสูตรที่ทางผมใช้จากการแนะนำมาจากของรุ่นพี่ๆนะครับ ก็เอามาทำให้ดู ลองดูครับแต่ว่าผมทำไปประมาณฉีดไปประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ย ก็วัวก็กลับสัตว์ทั้งหมดแล้วนะครับกลับสัตว์ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะครับ
สูตรนี้ไม่ใช่เป็นหลักตายตัวนะครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับก็ลองติดตามจากคนอื่นดูนะครับ สุดท้ายนี้คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ GM Brahmans Farm นะครับ